เมื่อวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม 2556 คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดงานเปิดตัวหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจ Doctor of Philosophy Business Administration เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์งานวิจัย และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ทางด้านบริหารธุรกิจ โดยมีแนวคิดพื้นฐานด้านธุรกิจและธุรกิจเกษตร ที่มุ่งการจัดการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ในการนำความรู้ไปพัฒนาองค์การและประเทศชาติ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์เพชรรัตน์ หงส์วิทยากร รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการกล่าวเปิดงาน โดยมีอาจารย์ดร.ปิยวรรณ สิริประเสริฐศิลป์ คณบดีคณะบริหารธุรกิจกล่าวรายงาน ซึ่งจัดขึ้นณห้องอิมพีเรียล 3 โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิง จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับผู้ที่สนใจจะสมัครเข้าศึกษาต่อ ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-873-280 หรือทาง www.ba.mju.ac.th